ครับผม game เริ่มขึ้น เชื่อมเครื่องก่อนไม่รู้ว่าเครื่องล็อกหรือเปล่านะดิ ไม่ล็อกครับ มีคนไม่รู้พาฮันเตอร์มาหรือเปล่านะครับรอบนี้เราไม่เห็นฮันนะ แต่ส่งข้อมูลไปครับผม เน้นปั่นแม่นๆอย่างอย่าบอกนะว่าฮันไล่นะครับกระโดดแบบนี้ฮันไล่นะครับผม บอกไว้เลยเราอยู่ข้างบนเรือ ก็แบบนี้ก็ได้ห้องวีครับผม อยู่ดีๆเขาก็ไปนั่งคุกเข่านะครับเหมือนยอม ยอมก็ได้ห้องวีครับผม ไปไกลๆครับไกลๆห้องวีเข้าไว้ มีกองหน้าไปช่วยเพื่อนนะครับ ทันตามเราครับ เหมือนเขาซื้อของนะครับ ซื้อป่ะ ไม่ซื้อซื้อบ้าง เราไปซื้อ ไม่รู้อะถ้าเกิดเราขึ้นไปเนี่ยเขาจะสั่นไหม ลื้อก่อนเลยลื้อก่อนเลยลื้อหุ่นก่อน เดี๋ยวเขามา ร้อยเรียบ ความเร็ว เข็ม รักษาตัวเองแป๊บครับ หรือหนวดครับ เดี๋ยวมันทำให้เราซ่อมช้า มีเครื่องไหนเปิดเพิ่มครับ น้องกองหน้าล้มนะครับผม น้องช่วยเพื่อนนั้นน่ะ มีคนซ่อมครับ เครื่องนั้น ฉะนั้นเราส่งข้อมูลเลย ฟาโรเลดี้บินหน้านั่งหรือยัง บินแล้วครับผม สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง นี่ก็ตั้งใจอยู่ครับ ใครไปช่วยกองหน้าหน่อยเร็ว ฮันเตอร์ห่วงนะครับ ห่วงเครื่อง อืม หวงไปหวงไปหวงไปเดี๋ยวเปลี่ยนเครื่องใหม่ก็ได้ ครับผม เอือก เพื่อนจะเปิดท่อครับ อืมใครพาปลาหมึกมาตรงนี้ครับผม ทางลับอยู่ตรงนี้ทางลับอยู่ตรงนี้ทางลับอยู่ตรงนี้ สวัสดีครับน้องไวท์แคทครับผม บอกว่าทางลับอยู่ตรงนี้บอกบ่อยๆครับเผื่อเพื่อนไม่เห็น อ่าด้านนี้เตรียมแล้วนะครับผม ด้านโน้นออกได้หนึ่งครับสองครับผม น้องบอกกลับนานโอ้กลับตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ ไปแล้วครับผมขอบคุณครับ เดี๋ยวจ่าย speed นิดนึง จ่าย speed ทำไมเราวิ่ง speed ไม่แซงเขาเลยอะ ตามฉันมาตามฉันมาขอบคุณครับ ไม่รู้ครับออกก่อนแล้วเรา โอเคชนะได้เป็นชนะครับผมรีบออกไป เฮ้ย